โตโน่ ณิชา คู่รักหวาน พาสองครอบครัวพักผ่อนริมทะเลที่พัทยา สำหรับคู่รักของวงการบันเทิงที่ถือว่าเป็นคู่หวานและเคมีเข้ากันมากๆ ก็คือคู่ของคุณโตโน่ ภาคิน กับนางเอกสาวแสนสวย ณิชา ณัฏฐณิชา ซึ่งก่อนหน้านั้นสาวณิชาก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนุ่มโตโน่ว่า หนุ่มโตโน่เป็นคนที่ละเอียดอ่อน ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง สำหรับสถานะของทั้งคู่ก็ค่อยๆเปิดตัวอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งโตโน่และณิชาต่างก็เป็นกำลังใจที่ดีๆให้กัน มีรอยยิ้มให้กัน และไม่ว่าวันสำคัญไหนๆ หรือวันพิเศษของใครก็ตาม ก็จะเห็นทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอค่ะ และในวันที่ว่างหนุ่มโตโน่ก็ขอเกี่ยวก้อยสาวณิชา พาครอบครัวไปเดย์ทริปชิลๆลงเรือเล่นน้ำทะเลที่พัทยา ซึ่งทริปนี้มากันพร้อมทั้งสองครอบครัว ก็ดูแลเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น ก็มาชมภาพครอบครัวของหนุ่มโตโน่และสาวณิชา และภาพน่ารักน่ารักของทั้งคู่ค่ะ